ตัวนี้คือเม็ดฟูสทอคินะคะเป็นผลิตภัณฑ์ชั้นนำสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานในไทยด้วยส่วนประกอบจากสมุนไพรธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นโดยตรงช่วยให้วิตามินซีวิตามินบีฟลาโวนอยด์แอนโทไซยานินสารต้านอนุมูลอิสระช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันต้านเชื้อแบคทีเรียต้านการอักเสบลดคอเลสเตอรอลดีต่อหัวใจมากค่ะ
ผลิตภัณฑ์เม็ดฟูสทอคิเป็นส่วนประกอบที่ลงตัวจากธรรมชาติ โดยมีสารแอนโทไซยานิดิน ที่มีสรรพคุณในการลดน้ำตาลในเลือดป้องกันภาวะแทรกซ้อนทางตาและหลอดเลือดจากเบาหวาน ให้วิตามินเอช่วยเสริมการมองเห็นและลดความเสี่ยงของจอประสาทตาเสื่อม กระตุ้นการสร้างกลูโคสจากภายในเร่งการเผาผลาญเปลี่ยนน้ำตาล เป็นพลังงาน ช่วยลดน้ำตาลในเลือดอย่างรวดเร็ว ทำให้น้ำตาลในเลือดคงที่มีประสิทธิภาพรับประกัน จะไม่มีผลข้างเคียง ช่วยให้ผู้ใช้กินดีอยู่ดีนอนหลับสบายขึ้นต้านทานได้ดีและดีต่อผู้ที่เป็นโรคหัวใจ และความดันโลหิตสูงนะครับ
ตั้งแต่มาเจอเม็ดฟูซาโตชิตัวเนี้ยเบาหวานของป้าเนี่ยดีขึ้นมาก และก็ไม่กลับมาเป็นซ้ำด้วยนะ ป้าไปรู้จักตัวเนี้ยจากโฆษณา Facebook เห็นคนก็สั่งกันเต็มเลย และผลตอบรับดีมาก มีแต่คนมาเม้นว่าน้ำตาลในเลือดเนี่ยคงที่ สุขภาพก็ดีขึ้น ก็เลยตัดสินใจซื้อมาลองกินบ้าง เป็นอย่างเขาว่าเลยค่ะ อาการของโรคเนี่ยมันลดลงอย่างชัดเจน หลังจากที่ลองกินเข้ามาสองเดือนเนี่ยไม่ต้องลุกขึ้นไปปัสสาวะบ่อยๆอีกแล้ว กลางคืนก็หลับยาว หลับง่าย มือเท้าที่เคยชาเนี่ยก็ไม่มีอีกแล้วนะคะ ร่างกายแข็งแรงขึ้น เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยป้าเนี่ยกินยาแผนปัจจุบันเป็นกำๆแล้วมันมีผลข้างเคียง เหงื่อออกใจสั่น และน้ำตาลในเลือดเนี่ยมันก็สวิงสูงเกินไปบ้าง ต่ำไปบ้าง ตั้งแต่กิน
ป้าชื่อศรีนะ ปีนี้ก็อายุห้าสิบเอ็ดแล้ว บ้านอยู่นครนายกค่ะ อาชีพก็อยู่ในไร่ในสวนนี่แหละค่ะ ป้าน่ะเคยเป็นเบาหวาน เป็นแบบขั้นรุนแรงมาก ระดับน้ำตาลในเลือดนะ สูงถึง สองร้อยแปดสิบ เลยค่ะ อาการต่างๆมาทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน ตาผ้ามัว มือเท้าก็ชา บางวันนะทำงานไม่ไหวเลยค่ะ เอาจริงนะ ป้าก็เคยกินยามาเยอะ แต่มันก็ไม่ได้ผลเลย ป้าไปคุยกับเพื่อนคนหนึ่งจนได้มารู้จักตัวเนี้ย เม็ดฟูซาโตชิ เป็นตัวช่วยสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นเบาหวานโดยเฉพาะ เขามาในรูปแบบเม็ดฟูทานง่ายมากค่ะ ป้าเนี่ยไว้วางใจก็เลยสั่งมากินดู หลังจากกินไปได้สามสัปดาห์เท่านั้นแหละ น้ำตาลเนี่ยกลับมาเป็นปกติเลยค่ะ จาก สองร้อยแปดสิบ เหลือ หนึ่งร้อยห้า เองค่ะ กินดีมากแล้วก็ช่วยให้หลับสบายขึ้น มีความสุขมากๆค่ะตอนนี้โดยเฉพาะเรื่องตามันไม่ผ้าไม่มัวละ กลางคืนก็ไม่ต้องลุกไปปัสสาวะบ่อยๆ ขอบคุณซาโตชิมากๆเลยนะ ที่ช่วยป้าไว้ ไม่มีอะไรดีใจเท่าค่าน้ำตาลเป็นปกติแล้วค่ะ ใช้ชีวิตได้มีความสุขที่สุดเลย คนที่น้ำตาลสูงหรือเป็นเบาหวานควรทานซาโตชินะคะ ดีมากปลอดภัยไม่ต้องไปโรงพยาบาลหลายครั้ง ไม่ต้องสิ้นเปลืองด้วยค่ะ จากประสบการณ์ของป้านะ ป้า confirm ป้าทานแล้วได้ผลแน่นอน
คนไข้จะต้องได้ทานยาแบบนี้ทุกวันทุกวันไปตลอดชีวิต แต่ถ้าวันไหนที่คนไข้หยุดทานยาปุ๊บก็คือน้ำตาลจะกลับมาสูงขึ้นเหมือนเดิม และการที่คนไข้ทานยาเป็นเวลานานอาจส่งผลต่อไตของคนไข้ได้ อาจทำให้ไตเสื่อมหรือเสี่ยงต่อการเป็นโรคไตได้นะคะ และสำหรับการรักษาที่คลินิกของเรานะ ก็คือจะเป็นการรักษาที่ต้นเหตุของโรคเบาหวาน ก็คือจะทำยังไงให้ตับอ่อนของคนไข้นะคะ สามารถกลับมาผลิตฮอร์โมนอินซูลินเพื่อที่ว่าจะไปเผาผลาญน้ำตาลในร่างกายนะคะ ให้กลับลงมาอยู่ในเกณฑ์ปกติได้ แบบนี้หมอถึงจะเรียกว่าเป็นการรักษาที่ต้นเหตุของโรคเบาหวานนะคะ ดังนั้นหมอก็จะแนะนำผลิตภัณฑ์ยาตัวนี้นะคะ ซึ่งตอบโจทย์แก่ผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน ก็คือจะเป็นเม็ดฟูชาโตจี ยาตัวนี้นะคะ มันจะเข้าไปช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด แล้วก็เข้าไปลดอาการแทรกซ้อนของโรคเบาหวาน อย่างเช่นอาการชาตามปลายมือปลายเท้า ปัสสาวะบ่อย ตาผ้ามัว ความดันไขมัน นอนไม่หลับหรือเหนื่อยง่ายอะไรพวกนี้ก็จะหายไปนะคะ และสำหรับการรักษานะคะ หมอก็จะไม่ใช้เวลาในการรักษานาน ก็คือจะใช้ในเวลาแค่ สองถึงแปด เดือน ก็คือคนไข้สามารถหยุดทานยาแผนปัจจุบันได้เลย และก็หมอจะให้คนไข้หยุดทั้งทานยาหมอด้วยนะคะ ฉะนั้นผู้ที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ หมอก็อยากจะแนะนำตัวนี้เลย ยาตัวนี้เม็ดฟูชาโตจีนะคะ จะเข้าไปช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของผู้ที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ ก็คือหมออยากจะแนะนำจริงๆเลยก็คือตัวยาตัวนี้เม็ดฟูชาโตจีนะคะ โรคเบาหวานมันไม่น่ากลัว แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวาน ดังนั้นใครที่กำลังมองหาตัวช่วยของโรคเบาหวาน หมอแนะนำเลยตัวนี้ก็คือเม็ดฟูชาโตจี เม็ดฟูที่ขายดีอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะสำหรับผู้ที่ต้องการอยากจะรักษาโรคเบาหวานนะคะ สามารถฝากเบอร์ติดต่อไว้ หรือสามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์สายด่วนที่ขึ้นโชว์ตามหน้าจอได้เลย แล้วจะมีผู้เชี่ยวชาญโทรไปแนะนำวิธีรักษาอย่างละเอียด
ทางเรามีข้อเสนอสุดพิเศษ ยี่สิบ จุดสำหรับลูกค้า ยี่สิบ ท่านแรกที่ฝากเบอร์โทรไว้นี่ไม่ใช่แค่วิธีของเราในการแสดงความขอบคุณสำหรับความไว้วางใจของลูกค้าทุกท่าน แต่ยังเป็นโอกาสที่คุณจะสามารถได้สัมผัสกับประโยชน์ของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ รีบโทรวันนี้เพื่อไม่เพียงแค่ดูแลสุขภาพของตนเองด้วยวิธีที่ดีที่สุดแต่ยังได้รับข้อเสนอสุดพิเศษเหล่านี้อีกด้วย เราหวังว่าผลิตภัณฑ์ของเราจะเป็นเพื่อนคู่ใจในการเดินทางของคุณเพื่อรักษาเบาหวานและมีสุขภาพให้แข็งแรงขึ้นค่ะ